Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมาผม คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณ Star Vader ธีรพัฒน์นะผมที่สนับสนุนช่องเราในเดือนนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ ในคลิป Podcast ของเราวันนี้คือต้องบอกก่อนว่าในช่วงระหว่างเดือน สอง เข้าเดือน สาม ที่ผ่านมาเนี่ย ในส่วนของคอนเทนต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Vanguard จริง ๆ ที่เราเล่นกันเนี่ยเนาะนะครับเป็นตัวการ์ดจริงแล้วกันนะครับนะกับ Vanguard ตัว Zero เองเนี่ยคือต้องบอกว่าคอนเทนต์มันแน่นมากๆนะครับแล้วก็จริง ๆ เดือนนี้แทบจะต้องไม่มีวันลงคอนเทนต์อย่างอื่นเลย ซึ่งก่อนหน้านี้สักวันอาทิตย์น่าจะเห็นคอนเทนต์อื่นของเรากันไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้จะมี Podcast เนื่องจากที่อย่างที่รู้กันคือของมันถูกเลื่อนออกนะครับพอมันถูกเลื่อนออกวันมันก็เลยมี gap ว่างให้เราแบบเออลงคอนเทนต์ได้พอดีนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ยุ่งมากๆเหมือนกัน ก็ไม่สามารถทำคอนเทนต์ที่มันเป็นเอ่อที่มีความยุ่งยากในการตัดต่อได้เท่าไหร่ เราก็เลยขอทำเป็นคอนเทนต์ในส่วนของการพูดหรือว่า Podcast ของเราแล้วกันนะครับ วันนี้อโตมากับหัวข้อหัวข้อหนึ่งครับ ขอตั้งชื่อหัวข้อนี้ว่า G versus V แล้วกันนะครับผมถามว่า G versus V คืออะไร หลายๆคนที่เล่น Vanguard คงน่าจะเดากันได้ไม่ยาก G ก็คือภาค V ก็คือภาค G กับ V ก็คือภาคทั้งสองภาคของ Vanguard ณ ปัจจุบันนะครับผมณปัจจุบันก็คือภาค V แต่ชื่อภาค G ก็คือก่อนหน้านี้นะครับนะโดยเจ้าหัวข้อนี้หลักใหญ่ใจความของหัวข้อนี้เลยคือต้องบอกก่อนว่าการเข้ามาถึงของภาค V เนี่ยอายุอานามมันก็จะอยู่ที่ประมาณตีว่าสองเดือนกว่าๆก็ได้นะครับตีว่าสองเดือนกว่าๆตั้งแต่วันที่ ที ดี ออกมาสองเดือนเกือบๆสามเดือนละซึ่งมันไม่ได้ยาวนานมากถ้าเปรียบเทียบอายุกับภาคแรกถึงภาค G นะครับทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าภาคก่อนหน้านี้ของ Vanguard ที่มันดำเนินมาเนี่ยทุกการ์ดในทุกยุคทุกสมัยอ่ะมันจะใช้ด้วยกันได้ถึงจะบอกว่าเนี่ยภาค V มันก็ใช้ด้วยกันได้ตามกฎกติกามารยาทที่ทางบริษัทเขาบอกว่าให้เขาจะผลักดันในส่วนของแพทผสมอย่างเดียวแต่เอาเข้าจริงๆในรูปแบบดั้งเดิมที่ญี่ปุ่นเขาเป็นคนทำอ่ะนะมันก็ถูกแบ่งด้วย format ที่เรียกว่าพรีเมียมกับ standard นะครับโดยไอพรีเมียมที่หลายๆคนรู้กันก็คือมันคือรวมภาคเก่าเอาภาคเก่าทั้งหมดมารวมยัดแม่งทุกภาคเลยนะครับจริงๆมันชื่อว่า Premium Standard ด้วยซ้ำแล้วก็ Standard ก็คือเป็น V Series ซึ่งเล่นได้แต่ของใหม่นะครับทีเนี้ย แอตโตเห็น น้องๆหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นในทางโซเชียลก็ดีโซเชียลมีเดียก็ดีที่พิมพ์ในส่วนของคอมเมนต์หรือว่าในเวลาเราไลฟ์นะครับหรือ จะเป็นในส่วนของในชีวิตจริงที่เราไปนั่งอยู่ร้านการ์ดแล้วเห็นก็ดีนะครับนะซึ่ง มันจะมีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาค่อนข้างจะบ่อยนะครับนะคือเราอ่ะต้องบอกก่อนว่าแอตโต เป็นคนเล่นแวน V ซึ่งเล่น V อย่างเดียวเลยจะไม่ได้เล่นของภาคเก่าเลยนะครับนะและทีเนี้ยบางทีมีน้องๆนะครับมาชวนเล่นนะครับซึ่งเขามีถือภาคเก่าไว้อยู่อย่างเงี้ยเขามาชวนเล่นแล้วเขาเห็นเราเล่นภาคใหม่ล้วนๆอย่างเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยแบบชวนเล่นไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะโอเคซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบ เราก็แอบแปลกใจนะด้วยถ้าเราคิดถึงเอาจริงๆอ่ะไอ้สองภาคเนี้ยมันเล่นด้วยกันได้นะไอ้ภาค V จะเสียเปรียบกว่าด้วยซ้ำในจำนวนของที่ออกที่น้อยมากๆและรูปแบบการเล่นที่ถูก fix ไว้เอามากๆนะครับนะเราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องนี้แหละเป็น G versus V นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม ภาค ในส่วนของภาค G นะครับนะคนที่เล่นมาเนี่ยเป็นผู้เล่น ที่เล่นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละไม่ใช่เป็นผู้เล่นใหม่ คือต้องยอมรับครับว่าภาค G เนี่ยทำให้ ความแข็งแกร่งของตัวการ์ดเอง ค่อนข้างเป็นไปในแบบก้าวกระโดดคือเก่งก็จะเก่งแบบมากๆเลยนะครับนะเก่งจะเก่งเว่อร์ๆเลยแค่ไหนมีของออกก็คือเก่งออกปุ๊บเก่งปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกได้ว่าตอนท้ายซีซั่นเนี่ยอัดกันเนี่ยเพราะโอ้โหใคร clan ไหนแรง clan ไหนอยู่ในบล็อกที่สิบสี่เนี่ยค่อนข้างจะเอาชุดนั้นมาอัดอัดกันเลย นะครับนะทีเนี้ย ก็ต้องยอมรับในเรื่องที่ว่ามันเก่งจนเกินไปจริงๆแหละถ้าจะออกของต่อจากภาคนี้จริงๆก็คงจะต้องเป็นการทับถม ของตัวเองให้เก่งขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับเขาก็เลยหาเรื่องที่จะตัดภาคลงมาเป็นภาค V อย่างที่ทุกคนรู้กันเพราะเป็นภาค V เนี่ยของไทยดัน ดันในส่วน format ที่มันผสมนะครับมันมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่เขาบางคนอ่ะเขาเล่นเฉยๆแหละเขาไม่ได้ตามแบบ จริงจังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมาเฮ้ยแบบเนี่ยมันมันเปลี่ยนภาคเปลี่ยน generation ไปแล้วแล้วก็ ต้องเราต้องซื้อของใหม่หรือซื้อของเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ นะก็ต้องบอกเลยครับอันแรกขอเรื่องของการชวนเล่นก่อนละกันชวนเล่นเนี่ยจริงๆอ่ะ ใครที่เล่นภาค V อยู่หรือเล่นภาค G อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเล่นผสมหรือเล่นล้วนๆก็ตามจริงๆยังสามารถชวนกันเล่นได้เพราะมันยังคือแวนการ์ดเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับในความได้เปรียบของเสียเปรียบของทั้งสองอย่างอ่ะเดี๋ยวขอยกของความได้เปรียบของภาค G ก่อนความได้เปรียบของภาค G คือลูกเล่นมึงเยอะเหลือเกินนะครับลูกเล่นที่มีมาก็ตั้งแต่โอ้โห skill ทำนู่นทำนี่ได้อะไรอย่างนี้เพราะว่าจำนวนการ์ดมันคือเก้าภาค มันเยอะอยู่แล้วนะครับลูกเล่นมันต้องทำได้เยอะมากๆอยู่แล้วนะแต่พอเป็นเราไปสู้กับ deck V deck V ก็ต้องยอมรับว่า base stat เราสูงแต่ลูกเล่นเราน้อยเหลือเกิน นะครับนะมันคือมันต้องยอมรับซึ่งกันและกันได้ถามว่ามันเอามาสู้ได้ไหมมันเอามาสู้กันได้แต่คนที่เล่น G ก็ต้องรู้ว่าพลังเราน้อยกว่าเขานะเออเราเราก็มีลูกเล่นเรามีเราเรามีลูกเล่นเยอะกว่าแต่ภาคนั้นก็ต้องรู้ว่าพลังเราเยอะกว่าแต่ลูกเล่นเราน้อยกว่านะนะครับถามว่าการได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ย มันมีเยอะไหมมันก็มีเยอะ ในแบบ ในแต่ละ deck ที่มันมองต่างกันออกไปซึ่งถ้าเอาที่มันไม่ใช่แพลตฟอร์มเดียวกันมาเลยมาไล่ตีกันนะ ยอมรับครับว่ามันมีความเสียเปรียบได้เปรียบเยอะเยอะจากกันสูงมากๆนะแต่ถามว่าเล่นกันได้ไหมเล่นกันได้ครับเพื่อความสนุกสนานเล่นกันได้แต่พอเราเอามาเล่นกันได้อย่างเงี้ยต้องบอกก่อนว่า มันจะมีคนประเภทหนึ่งที่ก็ไม่ใช่คนดีนักหนาหรอกก็พวกประเภทถ่มถุยชาวบ้านนะครับนะสมมุติว่าคนที่เล่นบนแพลตฟอร์มที่ คนละแพลตฟอร์มกัน นะเล่นเล่นในภาคของเนี่ยผสมคนนึงเล่น V Series ล้วนเอามาตีกันก็จะมาพอใครชนะขึ้นมาก็จะเกิดการถ่มถุยกันซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแย่มันเป็น toxic นะ นะครับต้องให้เข้าใจว่ามันมีข้อดีข้อเสียของในแต่ละ แพลตฟอร์มนะปัจจุบันก่อนนะครับนะปัจจุบันก่อนคือต้องเข้าใจว่ามันถูกแยกแพลตฟอร์มไปแล้วแต่เราเล่นกันอ่ะเล่นได้เล่นกันขำๆเล่นได้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่ค่อยได้เล่นและกลับมาตกใจกับการเปลี่ยนแปลงที่ขึ้นภาค V ไปแล้วมาถามว่าพี่เราจำเป็นต้องซื้อภาค V ไหมหรืออะไรไหมนะครับนะคือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า clan ที่มันจะเล่นได้ตอนนี้อ่ะ clan หลักที่เป็น main ของ Vanguard ที่ออกมาเล่นได้แล้วมีสี่ clan ที่ clan ที่เป็น collab collab นะครับมีอีกหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะออก collab อีกหนึ่งแล้วก็ clan ที่จะเล่นได้ตามมาอีกห้า clan นะครับซึ่งถ้ามันยังไม่ถูกใจ clan พวกนี้เท่าไหร่ก็อย่าเพิ่งไปเล่น นะครับรอจนกว่า clan เราจะออกก่อนก็ได้หรือแบบบางคนที่ค่อนข้างมีปัจเจกปัจจัยเยอะพอสมควรในการจับจ่ายใช้สอยนะครับอยากเล่นภาค V Series แบบล้วนๆก่อนก็สามารถซื้อ V Series มาเล่นได้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า V Series ราคามันไม่แพงจนเกินไปนะครับนะโอเคต่อมามาถึงพูดกันที่เรื่องของ <coughs> เงินกันนิดหนึ่ง คือ หลายๆคนเนี่ย จะมีการยุให้แบบเฮ้ยเนี่ยเล่นแพลตฟอร์มรวมหรือเฮ้ยหรือเล่น V Series สิอันนี้ต้องบอกก่อนว่า ตรงเนี้ยเราอยากให้มองทั้งสองทางมองไปในส่วนของความสมัครใจในการเล่นมากกว่าซึ่งอย่างที่เราบอกไปต้นคลิปว่า G อ่ะมันก็คือ พรีเมียมเนี่ยมันก็คือสิ่งที่มันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งแน่นอนครับมันจะมีเรื่องของความเก่งกาจอะไรหลายอย่างเรื่องของราคาก็มีผลนะครับผมถึงจะบอกว่า เนี่ยมันหมดภาคแล้ว deck ในตลาดมือสองถูกจะตายนะครับแต่ต้องยอมรับนะบางคนที่ตั้งรับ deck ก็มีการกดราคาเขาจนทำให้ deck มันถูกลงไปมากๆก็มีนะครับนะหรือว่า บางคนที่เขาไม่ได้อยากซื้อของตลาดมือสองในกลุ่ม Facebook อะไรเงี้ยเพราะว่ามีเหตุผลด้านความเสี่ยงในการ ส่งของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เขาก็ไม่ได้อยากจะอย่างนั้นเหมือนกันเขาก็อยากจะดูสภาพของก่อนซื้อเขาก็ซึ่งต้องเลือกที่จะตามหาการ์ดเองซึ่ง G อ่ะมันเป็นอะไรที่ถ้าจะหา full ในยุคปัจจุบันน่ะ มันแอบหายากในบาง deck นะในบาง deck มันแอบหายากมันต้องแบบเดินเดินหาเอาตามหาจากร้านการ์ดนู้นร้านการ์ดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนิดนึงนะมันไม่ค่อย พอมาพูดอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงเรื่องราคาเรื่องการตามหามันไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่เท่าไหร่แต่กลับกัน V อ่ะตอนเนี้ยมันเพิ่งออก ของมันยังค่อนข้างเยอะอยู่แล้วมันก็ถือว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ในเรื่องของส่วนของ skill ด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า skill ของภาค G เนี่ยมันเยอะมันมาเยอะแล้วมันก็จำกันค่อนข้างยากแต่พอมันเป็น V ปุ๊บว่า skill มันน้อยนะครับพอเป็น V skill มันน้อยปุ๊บ ก็ทำให้ คนที่เล่นใหม่มือใหม่หันสนใจเข้ามาเล่น Vanguard เนี่ย เขาตัดสินใจในการเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะมันน้อยไงมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้มันก็นิดเดียวนี่พอมันนิดเดียวมันก็โอเคก็ตามนั้นมันก็ มันมันยังพอแบบทำความเข้าใจได้และของมันก็ยัง full แล้วเท่ากันนะครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของปัจเจกปัจจัยเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนเข้ามาตัดสินใจนะเพราะว่าภาค G อย่างที่บอกคือมันเสียเยอะกว่าจริงๆแล้วก็ภาค V เองถือว่าตอนนี้น้อยกว่าหลายๆคนอย่างที่บอกไปครับเนี่ยภาค G มี ที ดี ต้องใช้ไอ้ภาค V ต้องใช้ ที ดี สองกล่อง บี ที สี่กล่องรวมๆกันก็ได้ deck deck หนึ่งละนั่นแหละแต่ก็อยากให้เข้าใจว่าไอ้ราคา deck deck หนึ่งจริงๆอ่ะในกลุ่มตลาดมือสองบางคนเขาขายแบบปล่อยแบบเททิ้งไงนะครับมันก็เลยถูกดูถูกมากๆแต่ว่าทีนี้เรื่องของสภาพเรื่องของอะไรก็มันเราไม่รู้ว่าสภาพจริงๆมันเป็นยังไงด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้าย อาจจะเป็นเรื่องที่มันดูเป็น เรื่องความเป็นส่วนตัวล้วนๆในการจะ G หรือจะ V นะจะ G หรือจะ V ก็ตามนะครับกับการที่เราจะเลือกเล่นแพลตฟอร์มไหน อ่ะเรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหลายๆคนว่าพี่ผมไม่รู้ว่าผมอยากเล่นแพลตฟอร์มไหนกันแน่หรือผมจำเป็นที่จะต้องเล่นแพลตฟอร์มไหน ที่มันจะทำให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ต้องบอกก่อนว่า อันเนี้ยให้ตอบคำถามง่ายๆ กับตัวเองสัก สองสาม ข้ออย่างที่เราจะถามไป นะครับคำถามข้อแรกคือ จะแข่งไหม แค่นั้นเองคำถามข้อแรกคือจะแข่งไหม คำถามข้อที่สอง ชอบ ที่มันผสมกันไหมอ่ะเนี่ยสองข้อแค่นี้เอง สองสามข้อที่เราบอกนะครับคำถามข้อแรกก่อนเลยถามว่าจะแข่งไหมทำไมคือถ้าเราไม่แข่งเราจะตัดสินใจง่ายมากถ้าเราแค่ชอบการภาค G เราก็เล่นเฉยๆเราก็ไม่ได้ต้องไปสนใจในการเอามารวมกันถูกป่ะหรือว่าเราชอบแค่ของภาคใหม่ภาค V เพราะเราไม่ได้แข่งอยู่แล้วอ่ะเราก็เล่นแค่ V เฉยๆไปเลยเราก็ตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะเล่นในรูปแบบแพลตฟอร์มไหนนะครับนะซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ตัดสินใจได้ง่ายมากอันที่สองคือใครที่ไม่ชอบความ ยุ่งยากในการเล่นนะครับนะมันก็จะถูกตัดทิ้งออกไปนะครับให้มาลง V อย่างเดียวอันนี้มันแล้วแต่คนนะครับนะก็ ต้องบอกก่อนว่า สำหรับใครที่เป็นสายล่าของรางวัลหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จำเป็นที่จะต้องเล่น patch หลักที่เอาไว้แข่งนั่นแหละมันถูกต้องแล้วเพราะว่าเขาต้องเอาไปล่าของรางวัลในการแข่งเพราะอันนี้คือ standard ของบริษัทบริษัทจัดงานใหญ่ปุ๊บเขาก็จะใช้แพลตฟอร์มเนี้ยในการเล่นแต่ว่า ถ้าอ่าเรามี V อย่างเงี้ยเราไปแข่งถามว่าแข่งได้ไหมแข่งได้นะครับนะอย่างแต่อย่างที่บอกคือมันมีความเสียเปรียบในการเรื่องของ skill อยู่แต่ว่า base stat เราสูงแต่เรามีความเสียเปรียบในเรื่องของ skill คือมันผสมได้แต่เราไม่ผสมอย่างเงี้ยนะครับมันมีความเสียเปรียบอยู่นิดนึง นะครับผมแต่ทีนี้ แอตโตพูดในฐานะคนที่ เคยแข่งแล้วก็ทุกวันนี้ไม่ได้แข่งแล้วนะครับนะคือทุกวันนี้ต้องยอมรับว่า ตัวเองไม่มีเวลาที่จะเล่นการ์ดมากมายขนาดเหมือนเมื่อก่อน ถามว่ามากมายขนาดเหมือนเมื่อก่อนยังไงเมื่อก่อนอ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะเราก็ยังมีเวลาเล่นการ์ดกับเพื่อนเรามีเวลาเดินทางไปแข่งที่นู่นที่นี่ที่นั่น แล้วก็แข่งได้ทั้งเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ แล้ววันธรรมดาเราก็อาจจะแบบนั่งร้านการ์ดบ้างนะครับเพราะว่าในชีวิตตอนนั้นเป็นช่วงของวัยเรียนที่หรือว่าเพิ่งจบมาใหม่ๆที่งานมันแบบยังไม่ได้ยุ่งแต่ทุกวันนี้คือมันมีงานที่มันเข้ามาในช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยอะไรด้วยทำให้ เวลาเล่นจริงๆของเราน้อยมากๆการที่มี skill ที่มันเยอะจนเกินไปเนี่ยหนึ่งเลยเราจำไม่ได้ครับ เราจำไม่ได้เพราะว่าเวลาเล่นเราน้อยกันมากๆเราต้องมานั่งจำอะไรที่ยาวๆอย่างเงี้ยคือบางคนต้องเข้าใจว่าในการทำงานมันก็เครียดพออยู่แล้วแล้วจำอะไรที่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะการความสนุกมันจะกลายเป็นความเครียด เราก็เลยมองว่าอ่ะอย่างนั้น เราตัดแพลตฟอร์มนี้ทิ้งไปก่อนเพราะว่าเราไม่ได้แข่งแล้วเราไม่จำเป็นต้องเอาอะไรมาผสมเพราะว่าเราไม่แข่ง เราก็เลยมองไปที่ V V เองมันตอบโจทย์ในเรื่องของอะไรหลายๆอย่าง หนึ่งคือการเริ่มต้นใหม่โอเคมันเริ่มต้นจากอ่ะเริ่มต้นจากตรงนี้ก็ได้เริ่มต้นจากเราทำตั้งแต่ต้นผ้าก็ได้อะไรต่างๆนานาสองคือความจำง่ายที่แอดมินแต่ละคนสามารถจำได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเล่นบ่อยๆหรือว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะมองเห็นตรงส่วนนี้ก็คือแบบมันมันค่อนข้างจะง่ายแต่แน่นอนครับมันถามว่ามันแลกกับความแบบพี่มันไม่มีอะไรเลยนะ skill มันกระดูกระจอกมากเลยใช่ครับคือการ skill ที่การ skill ที่มันดูว่าไม่มีอะไรนั่นน่ะมันเป็นผลดีกับผู้เล่นก็คือเราไม่ได้ต้องการความเก่งจนทะลุฟ้าที่ว่าเฮ้ยมึงต้องเก่งมากๆนะมึงต้อง deck เราต้องแบบ perfect อะไรอย่างงี้เราต้องการความเล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นได้ enjoy hang out ไปกับเพื่อน ที่เล่นการ์ดด้วยกันในเวลาที่แบบมานัดรวมตัวกันได้เล่นการ์ดกันเฮ้ยเนี่ยเล่นเออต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 อแตะตอแตะอ่ะตามภาษาไปคือ ในในเราไม่รู้ว่าเราพูดในฐานะของคนมีอายุหรือว่ายังไงหรือเปล่านะแต่คือ ทุกวันนี้ที่เราไม่ได้เป็นคนวัยเรียนแล้วอะในการเจอเพื่อนมันน้อยอยู่แล้วพอมันเจอเพื่อนมันน้อยอะมันก็ต้องยอมรับว่า เวลาเจอกันมันน้อย เราก็ต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างจะน้อยเนี่ยทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบกันให้มันที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ทุกคนมันทำได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างล่าสุดนี่คือ Monster Hunter Rise ของ แอตโตออก แอตโตก็จะนัดรุ่นพี่นัดเพื่อนรุ่นน้องอะไรเงี้ยมานั่งเล่นด้วยกันนะครับ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะทำได้ง่าย และกับการ์ดก็เช่นกันคือ นั่นแหละถ้าเราต้องมานั่งอ่านเสียเวลาจำเทคการ์ดใหม่เพื่อต้องมานั่งเล่นแป๊บเดียวภายในวันเดียวและอีกไม่รู้อีกเดือนอีกเดือนไหนเราจะมาเจอกันอีกเงี้ย มันเป็นเวลาการเสียเวลาที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้า น้องๆยังอยากแข่งอยู่มีเวลาอยู่ เล่นในแพลตฟอร์มใหม่เล่นไปเลย ไม่ต้องมาซีเรียสตรงนี้ ตรงนี้มันไม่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 ต้องมาซีเรียสว่าเราจะเลือกแพลตฟอร์มไหน เราก็เลือกแพลตฟอร์มที่มันแข่งไปเลย ไอ้ตรงเนี้ยการเลือกแพลตฟอร์มเนี่ยมันเลือกแค่ตามความชอบของตัวเราแค่นั้นเอง แล้วก็สุดท้ายให้ดูที่ตัวเองว่าตัวเองสะดวกในการจะจำแบบไหนด้วยมากกว่านะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้แหละนะ ต้องขออภัยด้วยคือในส่วนของคอนเทนต์อื่นๆ เราทำไม่ทันจริงๆ แล้วงานมันยุ่งมากๆนะครับ อีกช่องหนึ่งแอตโตยังไม่ค่อยมีเวลาไปไลฟ์กับทำคลิปในเดือนนี้เลยนะครับผมนะ ยังไงก็ฝากติดตามครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ จริงๆ วันนี้อุลตร้าแมนมันออกวันนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิป รีวิวนะครับผม ที ดี ของอุลตร้าแมนก็เดี๋ยวจะมา แล้วจะถูกคั่นด้วยแวนซีโร่หนึ่งวันนะครับผมแล้วก็จะเป็นรีวิว ที ดี แล้วก็จะเป็น deck profile ยาวๆ แล้วก็ต่อกันที่อาทิตย์หน้าวันที่ เจ็ด นะครับผมนะก็หลังวันที่ เจ็ด เป็นวันวันที่ แปด ก็จะได้ดูเปิด อี บี นะครับวันที่ แปด วันที่ เก้า ได้ดูเปิด อี บี แล้วก็จะ deck profile กันยาวๆก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ดู battle กันอย่างจุใจแน่นอนนะครับผมวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเดือนนี้นะครับผมนะขอบคุณมากในอีกเดือนหนึ่งที่ติดตามเรากันมานะครับนะชอบก็กดไลค์ตามกด Subscribe เหมือนเดิมครับผมนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับคลิปใหม่ลงปุ๊บได้ดูกันนะครับเรามีคลิปให้ดูกันเจ็ดวันเลยนะครับผมถ้าเราไม่ลืมลงนะครับนะอ่าอยากสนับสนุนเราผมเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้นะครับผมนะฝากแฟนเพจ VFT by TRAP Channel ฝากร้าน TRAP Shop ครับตอนนี้ก็ยังมี pre ของอ่า วี อี บี อยู่นะเดี๋ยวก็เราก็จะเปิดเพิ่มในส่วนของ ที ดี อีกชุดของ Aqua กับ Shadow แล้วนะครับประมาณนี้ครับผมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆของเราสวัสดีครับ